ก็วันนี้จะพามาเที่ยว สวนน้ำ มะริดนะฮะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกสวนน้ำหรือเปล่านะครับไม่เหมือนกับ อะไรบ้านเราอ่ะ สวนสนุกพวกสวนสยามดรีมเวิลด์นะครับอันนี้เป็นของมะริดฮะมาดูครับ แบบธรรมชาติดั้งเดิมของเขานะฮะ ก็คงจะไม่มีอะไรที่คล้ายๆกับที่อยู่หัวหินอะไรนะเขาเรียกอ่า นะครับ สวนน้ำอะไรประมาณนั้นไม่มีครับมาดูของเขานะฮะ <coughs> มามาแล้วครับ สวนน้ำสวนสนุกของเขานะฮะ โอ้วันนี้วันหยุดนะฮะ คนเยอะมากนะครับ ก็คือวันนี้เขาเรียกว่าวันพระนะฮะคนที่เมืองนี้เขาจะหยุดงานกัน คนหนุ่มสาวก็มามาเที่ยวนะฮะ มาเล่นน้ำอย่างเงี้ยครับ ก็เสียคนละสองร้อยนะฮะสองร้อยจานนะฮะ เอ๊ะเดี๋ยวนะไม่ใช่สองร้อยจานอ่าประมาณ สามร้อยจานอะไรเงี้ยฮะ นี่ก็สุดยอดของเขาไปแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> โอ้โห ไม่แน่ใจว่าน้ำมันเวียนหรือเปล่านะ น้ำเวียนหรือเปล่าไม่รู้นะ
เย็นฮะเย็นมาเย็นเขาอ่ะ
เวียนนะ เอามาจากโน้น
มันมากั้นเฉยๆนะฮะน้ำมันจะล่องน้ำเฉยๆเขามากั้นยกระดับ
อืม ถ้าไม่เวียนก็น่าจะสกปรกนะอันนี้มันก็โอเคอาจจะเวียนไหลลงไปนู้นนะครับไหลลงไปทางนู้น ก็น้ำนี่มาจากเขาข้างบนนู้นฮะมันจะมีภูเขาอยู่ด้านบน แล้วจะมีเป็นร่องน้ำลงมาแล้วก็ น้ำนี่เย็นเชียบเลยนะฮะ ก็เขาจะไม่มีการใส่ทูพีซอะไรพวกนี้นะฮะไม่มีครับก็ใส่กางเกงใส่เสื้อผ้าเล่นกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มสาวหรือว่าเด็กๆนะฮะ ก็ เล่นกันทั้งเสื้อทั้งกางเกงลงไปอย่างนี้เลยนะครับก็จะไม่มีการบังคับนะฮะให้ต้องใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวไปดูด้านนู้นไหมล่ะดูด้านนู้น อ๋อ อันนี้ดักน้ำไว้ใช่ไหม ดักน้ำไว้ อ๋อดักไอ้นี่ไว้ดักไอ้ใบ
ดักเอาไว้เขาบอกว่าดักไว้ทางนู้นน้ำมาทางนู้นแล้วก็ดักเอาไว้นี่
มีน้ำข้างบนเนาะ
นะไม่รู้
น้ำภูเขา อ๋อสิ น้ำเย็นน้ำเย็น
ครับ
<laughs> อ๋อ น้ำเย็นนะครับเดี๋ยวไปดูที่เย็นไหม โอ้
โอ้เย็นเย็น
ข้างบนได้เขียนว่า I love you นะครับข้างบนนะฮะ ข้างบนต้องมีอะไรมีอะไร
มี ตรงที่มีแฝงอ่ะมามาเจอมันมาเจอกันนี่ไง
อ่า คนที่มีแฟนเราก็อยากมีแฟนเหมือนกันไปได้ไหม
ไปได้ครับ
ไปไปไปหาแฟนไปไปหาแฟน <laughs> นะครับเดี๋ยวไปดูด้านบนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะ ตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรครับตรงนี้ก็จะเป็นร่องน้ำนะฮะที่อ่าสายน้ำมันมาครับเป็นน้ำตกนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาเลย เป็นไรครับ I love you ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับ สวนน้ำเมืองมะริดนะครับ I love you ตรงนี้นะครับ